Forklift Startup by SALE Thailian สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชรพันธ์ทิพเนตรฝ่ายขายบริษัท Thailian Forklift นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำการแนะนำนะคะคลิปวิดีโอการทำรถมือสองของ Thailian นะคะ ทางบริษัท Thailian นะคะ เรามีจำหน่ายรถยกมือสองค่ะ ยี่ห้อ Sumitomo Made in Japan ค่ะ ตัวอย่างคันนี้นะคะ จะเป็นรถรับน้ำหนักได้ หนึ่งจุดห้า ตันนะคะ ทางเรานะคะจะทำการบิวรถมือสองกับลูกค้ามีอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ จุดแรกนะคะ จะเป็นจุดห้องเครื่องค่ะ เป็นจุดมอเตอร์ควบคุมนะคะ ทางเราจะทำการ คิว ซี ระบบทำความสะอาดนะคะ ให้พร้อมใช้งานค่ะ จุดต่อไปนะคะ จะเป็นหน้า control รถค่ะ เริ่มตั้งแต่พวงมาลัยนะคะ หน้าจอมอนิเตอร์ค่ะ control นะคะ ทั้งหมดอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานค่ะ สัญญาณไฟค่ะ เราจะทำการติดตั้งไฟให้ลูกค้านะคะเพื่อความปลอดภัยเมื่อใช้งานในที่มืดค่ะ จุดชาร์จไฟนะคะ ตรงนี้จะเป็นปลั๊กค่ะ ที่ชาร์จไฟเข้ากับตัวแบตเตอรี่นะคะ เนื่องจากรถโฟล์คลิฟต์นะคะ เรามีแบตเตอรี่ออกสองประเภทค่ะ ไปออกด้านข้างและออกด้านหน้า ตัวอย่างที่ใจแนะนำตัวนี้ก็คือแบตออกด้านหน้านะคะ ทางใจนะคะจะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้กับลูกค้าค่ะ เป็นแบตเตอรี่ตะกั่วนะคะ ยี่ห้อ เจ เอส ยู อา ค่ะ คุณภาพสูงอายุการใช้งานนานนะคะ รวมทั้งนะคะ เราจะทำการทำสีรอบคันให้กับตัวรถค่ะ ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามและพร้อมใช้งานนะคะ ส่วนตัวสายไฮดรอลิกนะคะ เราทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้าทั้งทุกเส้นเลยค่ะ ตัวล้อนะคะ เราจะเป็นโพลียูรีเทนนะคะ และสำหรับงานโฟล์คลิฟต์นะคะ เราจะมีงานมาตรฐานอยู่ที่เมตรเจ็ดเซนค่ะ หรือทางลูกค้าแจ้งความประสงค์มากกว่านี้ อาจจะเป็นหนึ่งเมตรยี่สิบสองนะคะ เมตรสามเจ็ดนะคะ ลูกค้าแจ้งความประสงค์มาได้ค่ะ บริการหลังการขายนะคะ และเงื่อนไขการรับประกันนะคะ ขึ้นอยู่กับทางฝ่ายขายและตกลงกับทางลูกค้าค่ะ ลูกค้าเข้ามาดูรถจริงได้ ทดลองขับได้นะคะ จากโชว์รูม สิบสาม สาขาทั่วประเทศค่ะ หรือสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage Thailian นะคะ หรือเว็บไซต์บริษัทค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเหรียญ ดอท คอม ค่ะ วันนี้นะคะจะทำคลิปวิดีโอรถยกมือสอง Thailian นะคะ คิดว่ามีประโยชน์ทางลูกค้าที่ต้องการมองหารถโฟล์คลิฟต์มือสองไปใช้สักคันค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ